งานนี้มีสะเทือน lisa Blackpink ทำตลาดหุ้น YG ดิ่ง หลังถูกโยงไม่ต่อสัญญากับ YG เรียกว่ากลายมาเป็นประเด็นร้อนอีกครั้งหลังจากที่มีกระแสข่าวว่าน้องลิซ่า Blackpink อาจจะไม่ต่อสัญญากับทาง YG Entertainment ซึ่งอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าก็ใกล้ถึงเวลาที่เธอจะสิ้นสุดสัญญากับทางค่ายแล้ว และเรื่องนี้ก็ทำเอาตลาดหุ้นสะเทือนไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวค่ะ เพราะหลังจากกระแสข่าวโผล่ออกมาไม่ทันไร เมื่อช่วงเช้าของวันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา หุ้นของ YG Entertainment ก็ได้ตกลงมาราว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ภายในระยะเวลา หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งประเด็นร้อนนี้เกิดจากการที่สื่อจีนได้มีการรายงานว่าได้มีการติดต่องานน้องลิซ่าในช่วงเดือนพฤศจิกายน แต่ทางค่ายไม่สามารถให้ตารางงานส่วนตัวหลังจากเดือนสิงหาคมได้ ด้วยเหตุนี้จึงมีการตั้งข้อสงสัยว่าอาจจะเกิดจากการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ระหว่างค่ายกับน้องลิซ่าที่ยังไม่บรรลุไปด้วยดี เลยส่งผลให้การต่อสัญญากับน้องลิซ่านั้นยังไม่ชัดเจน อย่างไรก็ตามค่ะ การเจรจาเกี่ยวกับเรื่องสัญญาของอีกสามสาวศิลปินก็ยังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัด แต่สื่อของเกาหลีก็คาดการณ์ว่าน่าจะมีแนวโน้มว่าจะเป็นไปด้วยดีค่ะ และปัจจุบัน blackpink ถือเป็นวงศิลปินที่ประสบความสำเร็จสูงสุดของค่าย YG Entertainment โดยทั่วไปศิลปิน K-pop จะเซ็นสัญญากับค่ายเป็นเวลา เจ็ด ปี ซึ่งหากนับจากการเดบิวต์ของ blackpink ในปี สองพันสิบหก ก็เท่ากับสัญญาของวงจะหมดลงในเดือนสิงหาคมปีนี้ หรือในอีกราวหนึ่งเดือนเท่านั้นค่ะ เรียกว่าข่าวการต่อสัญญาของสี่สาว blackpink โดยเฉพาะน้องลิซ่าก็ถูกสื่อทั่วโลกจับตา ว่างานนี้สี่สาว blackpink จะต่อสัญญากับทาง YG หรือไม่ค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของน้องลิซ่า blackpink ที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ